ผมยังมองแพทย์ในแง่ดีนะที่พูดเมื่อกี้เนี่ยพูดเผื่อใจไว้เท่านั้นเองว่ามันอาจจะแพทยสภาอาจจะพังครั้งนี้เพราะเหตุว่าทักษิณ
ครับ ครับ
ผมเห็นมาหลายองค์กรแล้วที่ทักษิณเข้าไปแล้วพัง แต่ผมยังค่อนข้างคิดว่าคนที่เป็นแพทย์
ครับ
มีคุณสมบัติมีคุณภาพสูงมากๆกว่าคนทั่วไปคงจะคิดเป็นและผมก็หวังว่าการที่คุณทักษิณทำอย่างนี้การที่สมศักดิ์ทำอย่างนี้ยิ่งเป็นการปลุกจิตสำนึกให้แพทย์ทั้งหลาย
ครับ
ลุกขึ้นมาสร้าง องค์กรดูแลจริยธรรมของแพทย์ด้วยกันเอง
ครับ
ไม่ใช่ว่า ถูกโน้มน้าวจูงใจหรือถูกล็อบบี้ได้
ครับ
เผลอๆเนี่ย จะมา69คนเว้นแต่คนที่เคยเป็นแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
และตัวเองนั้นต้องคดีด้วยเพราะฉะนั้นก็จะไม่เข้า
จะไม่มา
ที่เหลืออาจจะมา69ก็ได้
แล้วผมก็หวังนะ69เนี่ยจะออกมาเอกฉันท์ผมยังยืนยันว่าผมหวังเอกฉันท์เพราะครั้งนี้คือการยืนหยัดแล้วผมต้องขอเรียนอาจารย์แล้วก็ขอเรียนทุกๆคนช่วยกันรณรงค์เรื่องนี้ด้วยว่าแพทย์เป็นวิชาชีพที่ต้องมีความรับผิดชอบสูง อันดับแรกเขารับผิดชอบต่อชีวิตของมนุษย์แต่ในครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ได้เพียงรับผิดชอบต่อชีวิตของมนุษย์แต่เขากำลังรับผิดชอบต่อชีวิตของประเทศไทย